คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงกบคอนโดนะครับ หลายๆท่านนะครับถามคำถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับ เช่นกบชั้นบนกินอาหารยังไงถ่ายน้ำยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมอธิบายให้ฟังละเอียดเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับไร่ชายเคของเรามีคลิปการเกษตรมากมายนะครับคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังได้ที่ Facebook ไร่ชายเคนะครับหรือกดค้นหาใน YouTube ก็ได้ครับพิมพ์ว่าไร่ชายเคนะครับตามนี้เลยครับผม วิธีการเลี้ยงนะครับวิธีทำคอนโดเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับแต่ก็มีหลายๆท่านนะครับที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมคัดคำถามหลักๆมาอธิบายให้คุณผู้ชมฟังในวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยงกบคอนโดนะครับเราจะถ่ายน้ำยังไงนะครับนี่คือคำถามยอดฮิตเลยนะครับคุณผู้ชมดูระบบการถ่ายน้ำในวิดีโอนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็นำท่อ PVC ของเรานะครับมาฝังดินนะครับแล้วก็ใช้ดินกลบให้แน่นนะครับ นำยางรถยนต์นะครับมาไว้บนท่อน้ำทิ้งของเรานะครับ โดยให้ รูระบายน้ำนะครับอยู่ตรงกลางวงของยางรถยนต์พอดีนะครับ ต่อมานะครับเรานำปูนซีเมนต์นะครับที่ผสมแล้วนะครับ มาเทที่บ่อของเรานะครับโดยแต่งให้มันเป็นรูปก้นกระทะนะครับเพื่อว่าเวลาถ่ายน้ำนะครับน้ำจะได้ออกหมดนะครับ เมื่อปูนของเราแห้งแล้วนะครับเราก็นำต้นกล้วยนะครับหรือหยวกกล้วยนะครับเอามาแช่นะครับเพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างของปูนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำยางรถยนต์นะครับมาวางทับกันให้เป็น3เส้นนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับทุกชั้นของยางเลยนะครับ คอนโดของเรานะครับก็พร้อมที่จะใส่กบลงไปเลี้ยงแล้วนะครับ คำถามต่อมานะครับหลายๆท่านนะครับก็สงสัยมากๆเลยนะครับว่ากบชั้น3เนี่ย ลงไปกินอาหารชั้น1ยังไงนะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่ากบเนี่ยมันกระโดดลงไปกินได้ครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่เอาอะไรปิดชั้นบนเนี่ยมันกระโดดหนีไปได้ด้วยซ้ำนะครับเราเลี้ยงนะครับเราต้องหาอะไรมาปิดชั้นบนด้วยนะครับ แต่สิ่งที่เราเอามาปิดเนี่ยขอให้มันมีรูอากาศให้กบมันได้หายใจได้นะครับ เมื่อเราเลี้ยงเข้าเดือนที่3นะครับเราก็จะเริ่มจับขายได้แล้วนะครับคุณผู้ชมอยากจะจับขายไซส์ไหนอะไรเงี้ยก็เลี้ยงเอาตามใจชอบเลยนะครับ การให้อาหารนะครับก็เป็นอาหารเม็ดเป็นอาหารกบทั่วไปนะครับตามท้องตลาดก็มีขายทั่วไปเลยนะครับ การถ่ายน้ำทำความสะอาดบ่อนะครับเราควรทำบ่อยๆนะครับไม่มีฟิกนะครับว่ากี่วันต้องทำ1ครั้งนะครับ ก็เอาที่เราสะดวกนะครับยิ่งเราทำบ่อยเท่าไหร่นะครับ กบเรายิ่งโตไวนะครับและกบเรายิ่งสะอาดไม่มีกลิ่นนะครับทำให้ได้ราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ